สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดบ้านนุศรา ต้อมคำที่เตรียมอยู่หลังอำลาหลังใหญ่โตสมฐานะมากเรียกได้ว่าทำเอาช็อกวงการวอลเลย์บอลหลังหกเซียนตบสาวไทยอย่างซาร่านุศรา ต้อมคำ กิฟวิลาวันอภิญญาพงศ์ออนอุมาสิทธิรักษ์น้องปลื้มจิตถิ่นขาวอัมพรย่าผาและมาริกากันทองได้ออกมาอำลาสนามหลังเสร็จสิ้นการแข่งขันศึกเนชั่นลีก 2021 ที่เมืองริมินีประเทศอิตาลีซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาแฟนวอลเลย์บอลถึงกับน้ำตาซึมไปตามๆกันโดยถึงแม้ว่าพวกเขาจะอำลาวงการไปแล้วแต่เชื่อว่า6เซียนตบสาวไทยจะต้องเป็นที่จดจำและตราตรึงอยู่ในหัวใจคนไทยทุกคนอย่างแน่นอนหลังจากเล่นให้กับทีมชาติไทยมาอย่างยาวนานถึง 20 ปีโดยทางด้านนุศรา ต้อมคำเป็นหนึ่งในมือเซตที่สร้างประวัติศาสตร์ให้กับคนไทยในหลายๆรายการและเป็นหนึ่งในนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่ได้เล่นวอลเลย์บอลหญิงอาชีพในต่างประเทศอีกทั้งทางด้านนุศรา ต้อมคำยังเป็นบุคคลต้นแบบของฮารุกะมิยาชิตะซึ่งเป็นนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่นอีกด้วยซึ่งวันนี้ทางเราจะพาไปเปิดบ้านของมือเซตที่สร้างประวัติศาสตร์ให้แก่ทีมชาติไทยอย่างนุศรา ต้อมคำซึ่งเจ้าตัวได้ซื้อบ้านเดี่ยวหลังใหญ่อยู่ที่หมู่บ้านไลฟ์บางกอกบลูวาดรามอินทรา 65 ซึ่งต้องบอกเลยว่าหลังใหญ่โตอลังการมากๆท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ